โอ้ตรงนี้เหมือนเมืองนอกเลย ว้าว อุตส่าห์มีรถเข้ามาได้ เข้ามาทางไหน ก็คือทางนี้แหละ ไหมอ๋อทางนี้ทางนี้ ไม่ได้ไม่ได้ ทางนี้ก็ไม่ได้แล้วมาทางไหนอะ
นี่แหละ
ก็ทางนี้แหละใช่ไหม พระเจ้า
ตรงไหนมูลนิธิดอกนกขมิ้นมีสวนอันหนึ่งอะฮะ
ครับ
เป็นสวนบึ้งกลุ่มนะพี่
อืม
เออก็ feel ประมาณนี้เนาะ
ใช่ แต่ยังไม่รื่นเท่านี้